การพัฒนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เริ่มต้นด้วยการขยายวิทยาเขตไปยังภูมิภาคต่างๆ เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งแต่ละวิทยาเขตก็มีการพัฒนาหลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการ และการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของพื้นที่นั้นๆ ค่ะ
วิทยาเขตกำแพงแสนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถือกำเนิดจากความพยายามในการสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาการเกษตรของประเทศในทุกๆด้าน หากแต่หม่อมหลวงชูชาติกำภู อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้พิจารณาเห็นว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนั้น มีข้อจำกัดด้านขนาดของพื้นที่ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการพัฒนาเติบโตและจำนวนนิสิตที่มีจำนวนมากขึ้นทุกปี ซึ่งเป็นที่มาของการมองหาพื้นที่อันกว้างใหญ่ถึง 8,000 ไร่ เพื่อรองรับการขยายตัวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และที่ดินบริเวณอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมก็ได้รับการพิจารณาว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการขยายการศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มากที่สุด กว่า 30 ปีที่ผันผ่าน สายน้ำจากระบบชลประทานที่ท่านอธิการบดีหม่อมหลวงชูชาติกำภูตระเตรียมไว้ได้ไหลผ่านวิทยาเขตกำแพงแสน พัฒนาแผ่นดินอันเคยแห้งแล้งให้ชุ่มชื่นอุดม และเติบโตเป็นคลังแห่งภูมิปัญญาในศาสตร์แห่งแผ่นดินที่สามารถเป็นที่พึ่งได้ของสังคมไทยและสังคมโลก ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของหม่อมหลวงชูชาติกำภูในวันก่อน ทำให้วันนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน กลายเป็นกำลังหลักสำคัญในการสร้างบุคลากรทางด้านการเกษตรเพื่อพัฒนาประเทศ ค้นคว้าวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศ และพัฒนางานการให้บริการวิชาการแก่สังคมและเกษตรกรอย่างยั่งยืน หลายพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน มีลักษณะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำ มีตัวเงินตัวทอง หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าวารานัสอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ด้วยพฤติกรรมของวารานัสที่มักทำอันตรายและกัดกินลูกสัตว์ต่างๆ ทั้งลูกไก่ ลูกสุกร สัตว์น้ำที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ และสัตว์น้ำในธรรมชาติ รวมทั้งซากสัตว์เน่าเปื่อย ซึ่งเป็นอาหารที่กินในธรรมชาติ ทำให้เป็นที่รังเกียจของคนทั่วไป ประกอบกับความเชื่อที่ว่าวารานัสเป็นสัตว์อัปมงคล จึงทำให้วารานัสมักถูกฆ่าตายโดยมนุษย์ โครงการศึกษาวิจัยและการใช้ประโยชน์การเลี้ยงวาลนัสเพื่อผลทางเศรษฐกิจจึงเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยตั้งฟาร์มต้นแบบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม และดำเนินการโดยสถาบันสุวรรณวาจกกสิกิจเพื่อการค้นคว้าและพัฒนาปศุสัตว์และผลิตภัณฑ์สัตว์ เพื่อศึกษาคุณลักษณะทางชีววิทยาต่างๆของวาลนัสเพื่อพัฒนาแนวทางและวิธีการเลี้ยง และสิ่งสำคัญก็คือการศึกษาความเป็นไปได้ในการเลี้ยงวาลนัสเป็นการค้า การใช้ประโยชน์จากวาลนัสในทุกๆชิ้นส่วนของอวัยวะและผลเชิงเศรษฐกิจที่เกิดจากธุรกิจการเลี้ยงวาลนัสเป็นอาชีพ ผลที่ได้จากการศึกษาวิจัยและการใช้ประโยชน์การเลี้ยงวาลนัสเพื่อผลทางเศรษฐกิจนี้จะเป็นแนวทางในการเลี้ยงและใช้ประโยชน์จากวาลนัสทางเศรษฐกิจซึ่งจะเป็นการสร้างอาชีพทางเลือกใหม่ให้แก่เกษตรกรชาวไทยและผู้สนใจเลี้ยงวาลนัสเป็นอาชีพต่อไปและหมายรวมถึงสามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนไทยที่มีต่อวาลนัสไปในทางที่ดีขึ้นได้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้รับการพัฒนาอย่างดียิ่งในทุกๆด้าน ทั้งด้านวิชาการภูมิทัศน์และการบริการเพื่อสังคมและชุมชนไปพร้อมๆกัน อย่างศูนย์นวัตกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และศูนย์นวัตกรรมการท่องเที่ยวผจญภัยเชิงนิเวศนี้ ออกแบบและสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ต้นแบบในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างถูกต้องตามหลักการออกกำลังกาย ที่มีความปลอดภัยและเหมาะสมกับบุคคลทุกเพศทุกวัย รวมทั้งบุคคลพิเศษ และใช้สำหรับการจัดกิจกรรมนันทนาการและการท่องเที่ยวผจญภัยเชิงนิเวศ ซึ่งเป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนภาควิชาพลศึกษาและกีฬา และคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ ด้วยความพร้อมทางด้านพื้นที่และหน่วยปฏิบัติการด้วยศักยภาพของบุคลากรทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้รับความสนใจจากประเทศอิสราเอลผู้นำของโลกในด้านการวิจัยและพัฒนาการเกษตร การปลูกพืชหมุนเวียนสลับการชลประทานระบบการให้น้ำและปุ๋ยการปศุสัตว์และการประมง ร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่กว่า 8,000 ไร่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนให้เป็นอุทยานวิทยาศาสตร์เกษตร เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาด้านการเกษตรและถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่กลุ่มเป้าหมายเพื่อสร้างมูลค่าเชิงเศรษฐกิจของประเทศ และเพื่อเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรไปสู่ประเทศในแถบภูมิภาคเอเชีย จากการที่รัฐบาลมีนโยบายกระจายความเจริญออกสู่ภูมิภาคเพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจ และแหล่งการจ้างงานใหม่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกให้เป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ของการพัฒนาอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมและการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนั้น ส่งผลให้จังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันออกกลายเป็นศูนย์กลางความเจริญแห่งใหม่ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมต่อเนื่องการท่องเที่ยวการบริการ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งทางบกและทางทะเล ผลของการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ส่งผลต่อการเติบโตของระบบเศรษฐกิจ การขยายตัวของสายการผลิตในภาคอุตสาหกรรมภาคบริการและการจ้างงาน ในฐานะสถาบันที่ให้การศึกษาเพื่อรองรับการพัฒนากำลังคนในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา จึงได้จัดทำแผนการจัดการศึกษาสาขาวิชาที่สอดคล้องกับความต้องการในภูมิภาคหลายสาขา
ธงชาติเอา อง ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติเชื้อไทย
พัฒนาและขยายการศึกษาเพื่อสนับสนุนการพัฒนาของประเทศ ในปี 2554 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา จึงเปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีหลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ขึ้นเป็นแห่งแรกของสถาบันอุดมศึกษาในภาคตะวันออก เพื่อรองรับความเจริญก้าวหน้า ตลอดจนเพิ่มขีดความสามารถของแรงงานในการปฏิบัติงานระดับสูงขึ้นซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของภูมิภาคต่อไป ในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนั้น ก็เพื่อขยายโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาไปสู่ภูมิภาค ตลอดเวลาที่ผ่านมา วิทยาเขตได้สร้างกำลังคนที่มีคุณภาพในหลากหลายด้าน ให้สอดคล้องกับความต้องการ และพัฒนาภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมทั้งยังร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเปิดสอนหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตต่อเนื่องภาคพิเศษเพื่อผลิตบัณฑิตและพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านสุขภาพ ในระบบบริการสาธารณสุขระดับชุมชนมานับตั้งแต่ปี 2541 ซึ่งสามารถผลิตบัณฑิตสาขาสาธารณสุขศาสตร์กระจายอยู่ทั่วประเทศไม่น้อยกว่า 2,000 คนต่อปี และในปี 2553 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ได้มีโครงการจัดตั้งคณะสาธารณสุขศาสตร์หลักสูตร 4 ปีเป็นรุ่นแรก และเตรียมแผนการเรียนการสอนหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต และสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตต่อไปในอนาคต บนพื้นที่กว่า 4,000 ไร่ของวิทยาเขต ถูกพัฒนาให้เป็นฟาร์มมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ซึ่งประกอบไปด้วย อุทยานเกษตรเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ แปลงทดลองขนาดใหญ่สำหรับงานวิจัยและพัฒนาด้านการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพัฒนาพื้นที่การเกษตรด้วยระบบชลประทาน ซึ่งเป็นต้นแบบในการให้น้ำแบบต่างๆที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย ให้เกษตรกรหรือผู้สนใจเข้าศึกษาดูงานและเพื่อให้นิสิตและนักวิชาการได้ศึกษาวิจัยในแปลงจริง มีการสาธิตการให้น้ำพืชด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยแบ่งเป็นระบบการกระจายน้ำแบบต่างๆที่เหมาะสมกับการปลูกพืชแต่ละประเภทและเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าด้านการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศโดยประชาชนสามารถเข้ามาศึกษาเพิ่มพูนความรู้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกษตรหรือกิจการของตนเองได้ต่อไป ห่างจากพื้นที่ตั้งวิทยาเขตหลักตำบลเชียงเครือ ประมาณ 5 กิโลเมตรเป็นพื้นที่บริหารหนองหานน้อยหรืออุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติ บนพื้นที่กว่า 700 ไร่ ถูกจัดให้เป็นสถานที่ศึกษาทดลองและวิจัยทรัพยากรสัตว์น้ำและการบริหารการจัดการน้ำของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งการศึกษาวิจัยคุณภาพน้ำที่ใช้เลี้ยงสัตว์น้ำ และมีผลกระทบต่อคุณภาพของสิ่งแวดล้อม อุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติยังถูกจัดให้เป็นอุทยานพันไม้น้ำของท้องถิ่น ซึ่งได้รวบรวมพันไม้น้ำนานาชนิดไว้อย่างมากมาย สำหรับการศึกษาและวิจัยและฝึกอบรมพันไม้น้ำนานาชาติอีกด้วย